ผมเนี่ยนะครับถ้าชาตินี้ได้ข่าวผิดผมจะเสียใจมากที่สุดเพราะได้ยินว่าคณะแพทย์ีนเกิน60เสียงต้องการ47บัตรนี้เกิน60เสียงไปแล้วส่วนที่ศาลฎีกาในวันที่13หลายคนที่ไม่ไรู้จักคุณทักษิณอาจจะคิดว่าคุณทักษิณต้องแสดงความกล้าหาญไปศาลเหมือนกล้าไปงานวันเกิดและก็บอกว่าผมเข้าป่าเนี่ยพวกไม่มีอุดมการณ์เข้าป่า แต่ผมบอกว่าผมก็่าได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่คุณทักษิณจะกล้าไปศาลไหมขอร้องว่าอย่าได้ป่วยอาการขั้นวิกฤตอีกหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะความดันขึ้นกระดูกเสื่อมเอ็นเปื่อยพอเถอะเพราะอย่างไรก็ตามนั้นศาลอ,อาจจะอาจจะอนุญาตให้เลื่อนแต่ผมเชื่อว่าเลื่อนไม่นานเพราะบ้านเมืองมันมีปัญหาแต่อย่างไรก็ตามนั้นเมื่อสทรรไม่อยู่นั้นเรื่องดินแดนที่มีปัญหากันนั้นอาจจะจบกันโดยปริยาย ให้ปล่อยเขาไปเตะตะกร้อกันต่อแต่สิ่งสำคัญนั้นที่พวกเราพยายามอธิบายเสมอก็คือว่าประเทศไทยคนไทยเรามีปมอ,อยู่ในหัวใจตลอดในเรื่องของการเสียดินแดนเราเป็นประเทศเอการาชแต่เจ้าอาณานิคมไม่ว่าอังกฤษฝรั่งเศสล้วนแต่ปล้นแผ่นดินเราในขณะที่เกิดการประทะทักษิณชินวัตรบอกว่าโนแมนแลนด์ no พื้นที่ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของเท่ากับไปสารภาพกันโดยสิ้นเชิงว่าขเขมรไม่ได้บุกรุกประเทศไทย โนแมนแลนคนไทยอาจจะแปลว่าพื้นที่ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่ทําไปตามานีนแปลใหม่ได้คําว่าชายผู้ไม่มีแผ่นดินจะอยู่การลุกคือซึ่งแสดงความรักชาติของประชาชนนั้น ได้แสดงออกอย่างพร้อมเพรียงกันซึ่งไอ้ความอ่อนแอของรัฐบาลได้สร้างให้ประชาชนเกิดความสามัคคีและมีความเข้มแข็งอย่างถึงที่สุดในวันที่เราต้องการกำลังแสดงจุดยืนของคนไทยว่าเราจะกำหนดเลือกชะตากรรมของเราอย่างไรเราจะรักษาแผ่นดินนี้เอาไว้อย่างไรและเราจะกำหนดอนาคตของประเทศนี้อย่างไรการที่เรามีรัฐบาล ที่มีความอ่อนแอเหมือนนักเรียนที่มีผู้ปกครองคอยปกครองอยู่ตลอดฉะนั้นจะแลเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหลายเรื่องราวก่อนหน้านี้ไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจสังคมล้มเหลวโดยสิ้นเชิงจนกระทั่งมาตายเรื่องดินแดนเมื่อตอนเช้าเนี่ยนะครับได้แถลงข่าวกับผู้สื่อข่าวบอกว่าผมเนี่ยรู้จักและสนิทกันอย่างดีไม่ว่าผู้นำกำัมพูชาสมเด็จฮุนเซน นายพลหุน่นมาเน็ตฝากนี้ทักษินชินวัตรแม้กระทั่งคนที่เป็นลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีแม้ว่าจะไม่ได้ใกล้ชิดอะไรกับส่วนลูกมากแต่เราได้แลเห็นว่าถ้าประเทศไทยเราปล่อยให้พ่อลูกคู่นี้เพ่นพ่านในประเทศไทยต่อไปนั้นเราเสียดินแดนอย่างแน่นอนพี่น้องตีีรักตัางหาย อีกฝั่งหนึ่งเขาจริงจังทั้งนั้นในขณะที่เกิดการประทะทักษิณชินวัตรบอกว่าโนแมนแลนด์พื้นที่ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของภูมิธรรมเวชยายชัยนี่ก็น่าจะสร้างประสาทตาภูมิธรรมเหมือนกันตาใหม่นะครับไอ้นี่ยกไอ้กับเขมนได้ไม่มีปัญหาประสาทตาภูมิธรรม แต่ว่าอะไรครับรองนายกฝ่ายความมั่นคงรัฐมรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดตามโนแมนแลน์เ no ท่ากับไปสารภาพกันโดยสิ้นเชิงว่าขเขมรไม่ได้บุกรุกประเทศไทยโนแมนแลนด์ no Land, คนไทยอาจจะแปลว่าพื้นที่ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่ทำไปตามานี่แปลใหม่ได้อีกคำว่าชายผู้ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ เพราะอะไรก็พี่น้องที่รักทั้งหลายหน้าวันนี้เนี่ยหลังจากที่รัฐบาลอ่อนแอหน่ำแนมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบรองนายกฝ่ายความมั่นคงนัดเจรจาตำแหน่งเท่ากันกับทางการกัมพูชาลูกชายของพุนเอกเตียบันคุณกอกงผู้ไทยได้เหมือนเราเนี่ยแหละ ที่นายกบอกว่าพูดกันโอเคกันดีนะคือทางการไทยบอกว่าทางการกัมพูชาจะต้องถอนกำลังออกจาก200เมตรที่บุกเข้ามาที่บอกว่าโอเคเนะี่ยทางการกัมพูชาแถลงว่าไม่ถอนและไม่ถอยมาตรการของรัฐบาลแสดงจุดยืนอย่างแข็งแรงก็คือครับค่ะ เพราะฉะนั้นนี่นะครับในวันประชุมสภาความมั่นคงนตัวเองเข้าไปเสมือนเป็นผู้สังเกตการเท่านั้นทั้งที่ในวันเวลาดังกล่าวต้องแสดงวุทธ,ธิภาวะในตำแหน่งของตัวเองคือการเป็นผู้นำกามพูชาเขาเห็นความอ่อนแอดลครับและท้ายที่สุดนั้นเราอย่างที่พูดกันก็คือว่ารัฐบาลล้มเหลวได้ แต่ประชาชนล้มเหลวไม่ได้และที่สำคัญการลุกฮือซึ่งแสดงความรักชาติของประชาชนนั้นได้แสดงออกอย่างพร้อมเพรียงกันซึ่งไอ้ความอ่อนแอของรัฐบาลได้สร้างให้ประชาชน เกิดความสามัคคีและมีความเข้มแข็งอย่างถึงที่สุดและทหารก็ได้ทำหน้าที่ทหารอย่างที่พวกเราได้ทราบกันนะครับเมื่อมันสุ่มเสียงกับการต้องเสียดินแดนเห็นไหมกฎอายการศึกก็เริ่มต้นที่จันทบุรีมาสะแก้ว และก็จะเรียงตามลำดับของกองทัพภาคที่สองต่อด้วยกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งหมายถึงทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับถ้ารัฐบาลมีจุดยืนเรื่องการรักชาติบ้านเมืองเนี่ยเห็นไหมครับว่าคุณรักษินบอกว่าโทรศัพท์ไปคุยกับสุมเดเบรุ่นเซนมา ไม่มีปัญหาจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อไหนลองไปเตะตะกร้อที่ไปและไทยที่สุดเห็นไหมนายยกลตรีก็ไม่รู้เรื่องพ่อในอวดลูกนี่ก็ไม่รู้เรื่องรองนายยกลำรีกระทร,งรวงกลาโหมก็ต้องชะเง้อดูว่าผู้เป็นพ่อต้องการอะไรแต่นี่คือประเทศไทย มันไม่ใช่ที่ของคนตระกูลใดตระกูลหนึ่งถ้าเป็นเขตเนี่ยนะครับของตระกูลชิน,นวัตรจะโนแมนแลนจะโนวูแมนแลนก็ช่างหัวก็แบบแต่นี่คือประเทศไทยผมอย่างที่บอกกับพี่น้องผมก็รู้จกักดีความจริงสนิทกันด้วยผมรู้ว่าเขารักชาติบ้านเมืองซีกัมพูชา ผมก็รักชาติบ้านเมืองซีกประเทศไทยแต่ผมไม่แน่ใจคนในรัฐบาลมันจะรักแผ่นดินไทยเหนือกว่าแผ่นดินกัมพูชาหรือไม่ดังนั้นกับพี่น้องที่เราทั้งหลายอย่างที่พี่ลกเขานะครับได้บอกพวกเราหลายคนได้บอกก็คือว่าเราต้องการให้ประเทศนี้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องเรานี่นะครับที่ผ่านมาอยู่กับ รัฐบาลเลือกตั้งรัฐบาลรัฐประหารรัฐบาลเลือกตั้งรับปากแต่ไม่ทำสักข้อรัฐบาลรัฐประหารรับปากก็เบี้ยวทุกข้อเหมือนกันวันนี้เนี่ยนะครับประชาชนต้องยืนอย่างแข็งแรงมากที่สุดเพราะเนี่นครับเวลานี้ก็ปั่นกันว่าประชาชนที่เรียกร้องให้มีการปกป้องแผ่นดินนั้น เป็นพวกที่เป็นเรียกร้องให้มีการรัฐประหารพวกเราไม่ต้องการรัฐประหารเราไม่ต้องการเสียดินแดนและที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนั้นประชาชนต้องเป็นผู้กำหนดไม่ใช่นักเลือกตั้งกับนักรัฐประหารมิฉะนั้นมันแก้ไขปัญหาใดๆของบ้านเมืองกันไม่ได้มาถึงเนี่ยครับก็สลับกันกินอันนี้ก็ปะป,ะป,ะปะ เอาเปลี่ยนชุดมาใหม่ปั๊บปับ้านเมืองมันไม่เหลืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันที่รัฐออนแอแบบนี้เวทีแบบนี้คงจะมีกันอีกหลายๆครั้งแต่ที่จะนัดหมายกันเนี่ยนะครับกลุ่มคุณสนธิอาจารย์ปานเทพวันที่สิบที่สำเนียบรัฐบาลในเวลาประมาณ9ก้าโมงครึ่ง ซึ่งเขาชวนผมกับทุกคนที่นี่ไปด้วยก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงยังไงก็ไปร่วมเขาด้วยวันที่11จะไปที่แพทตยสภาพเพื่อจัดการโนแมนแลนเนี่ยนะครับชายผู้ไม่มีแผ่นดินจะอ,อยู่เนี่ยเพราะได้มีการประเมินกันแล้วว่า จะต้องไปสร้างฝันกำลังใจให้กับคณะกรรมการแพทย์แสภาเขาประชุมวันที่12เราไปวันที่11ถ้าพี่น้องจะไปพร้อมเนี่ยครับกับทางคอปทสปปสกองทัพธรรม8โมงครึ่งแต่พี่น้องอยู่ละแวกนั้นเราก็ไปเจอกันที่แพทย์แสภากันตอน10บโมง เพื่อให้เขาได้ทำหน้าที่ในวันรุ่งขึ้นคือในวันที่12ผมเนี่ยนะครับถ้าชาตินี้ได้ฟังข่าวผิดผมจะเสียใจมากที่สุดเพราะได้ยินว่าคณะแพทย์ีเกิน60เสียงต้องการ47บัตรนี้เกิน60เสียงไปแล้วส่วนที่สารดีการในวันที่13เนี่ย หลายคนที่ไม่ได้รู้จักคุณทักษิณอาจจะคิดว่าคุณทักษิณต้องแสดงความกล้าหาญไปศาลเหมือนกล้าไปงานวันเกิดแล้วก็บอกว่าผมเข้าป่าเนี่ยพวกไม่มีอุดมการเข้าป่าพวกพี่ประพัทเนี่ต้องมีอุดมการจึงจะเข้าป่าแต่ผมบอกว่าผมเข้าป่าได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่คุณทักษิณจะกล้าไปศาลไหม ขอร้องว่าอย่าได้ป่วยอาการขั้นวิกฤตอีกหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะความดันขึ้นกระดูกเสื่อมเอ็นเปื่อยพอเถอะเพราะอย่างไรก็ตามนั้นนะครับศาลอาจจะอาจจะอนุญาตให้เลื่อนแต่ผมเชื่อว่าเลื่อนไม่นานเพราะบ้านเมืองมันมีปัญหา แต่อย่างไรก็ตามนั้นเมื่อสอทรอไม่อยู่นั้นเรื่องดินแดนที่มีปัญหากันนั้นอาจจะจบกันโดยปริยายให้ปล่อยเขาไปเตะตะกร้อกันต่อแต่สิ่งสำคัญนั้นที่พวกเราพยายามอธิบายเสมอก็คือว่าประเทศไทยคนไทย เรามีปมอ,อยู่ในหัวใจตลอดในเรื่องของการเสียดินแดนเราเป็นประเทศเอการาชแต่เจ้าอาณานิคมไม่ว่าอังกฤษฝรั่งเศสล้วนแต่รุนแผนดินเราตามลำดับแผนที่นี่เขาเปรียบฝั่งซ้ายนี่นะครับลาวด้วยก่อกลางในแม่น้ำโขงร้อยเปอร์เซนตกเป็นของลาวของไทยไม่ได้สักเกาะ ฝังกัมพูชาก็เหมือนกันเล่เพทุบายแบบเจ้านานานุคมแบบฝรั่งเศสวันที่กรมพยานดำรงไปชักธงชาติฝรั่งเศสจัดกองกำลังเกติยศรับเพื่อจะใช้เป็นหลักฐานในวันข้างหน้าแล้วก็ไปชนะคดีที่ศาลโลกวันนี้หลักการเลยนะครับมาขุดสนามเพราะในหลักการเดียวกันกฎหมายปิดปากแต่ความที่ว่ารัฐ จะอ่อนแอจะโง่หรือสมประโยชน์ผมไม่ทราบแต่คนไทยเราจะปล่อยให้รัฐบาลเป็นบุคคลในลักษณะอย่างนี้ที่สุมเสียงต่อการเสียดินแดนไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่น้เขาได้เรียกร้องว่าคนที่อยู่ในโลกโซเชียลว,วันหนึ่งพี่น้องก็นี่นะครับอยู่ก็อยู่ต่อแต่เราควรที่จะออกมาสนามจริงกันได้แล้ว ในวันที่เราต้องการกำลังแสดงจุดยืนของคนไทยว่าเราจะกำหนดเลือกชะตากรรมของเราอย่างไรเราจะรักษาแผ่นดินนี้เอาไว้อย่างไรและเราจะกำหนดอนาคตของประเทศนี้อย่างไรวันนั้นพบกันกับพี่น้องที่กรา้งหลายากราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ